เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร
เอาเสียงดังๆหน่อยมา
รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉัน ขนาดไหน มา มา ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าว่าเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอดูมือขวาทุกคนเลยครับมา น่ารักมาก เพื่อเพื่อ ร้องได้ไหมครับ ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เพลงที่ฉันผิดไป
ดูสิฝั่งนี้ไม่ยอมโบกมือให้เราเลย
ฉันไม่ผิดรักอ้าวโบกมือหายไปไหนแล้วโอเคน่ารักมากได้ดูมาพี่ รอแล้วนะครับฉันกำลังขอร้อง
อย่าไปทิ้งตัวลงทุก
น่ารักมาก
ขาเธอเอาไว้มันต้องสองมือที่กราบเธออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ คนที่อยู่บนรถไฟฟ้าโบกมือได้นะ
ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและชาติของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป อย่าโปรดอย่าทำร้ายกันเลย แต่หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันจะร้องไห้เรื่อยไป หากว่าใจดีไม่พอเธอจะขอทำดีเธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ด้านนี้เป็นไงครับ
ขอเสียงหน่อยมา
สุดยอด เชื่อว่าในนี้ทุกคนรู้จักเพลงนี้นะ หลังจากที่ท่อนนี้ท่อนสุดท้ายขอเชิญร้องดังๆได้ไหมครับ โอเค
เขาบอกเวลาร้องเพลงร็อกต้องทำทุกอย่างพร้อมกันปรบมือพร้อมกัน
กำลัง
ปรบมือมาปรบมือมาปรบมือมา พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอบทอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่ถ้าว่าเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย เอาดังในมาฉันกำลังว่า ประนมสองมือขึ้น มันคงไม่มีประโยชน์
ถ้าคนหมดใจ
แต่ถ้าว่าเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณครับ อย่างว่านะฮะก็ มาร้องแค่เพลงเดียวกับพี่ฮั่นก็เหงื่อแตกซะแล้ว อยู่ใกล้ๆคนร้อนแรงขนาดนี้ก็ต้อง มีเหงื่อซะหน่อยนะฮะ พี่ฮั่นครับแฟนคลับบอกว่าให้ถอดกระดุมเม็ดนี้ครับ
ครับผม
เฮ้ยพี่ฮั่นหุ่นดีนะ
กั้งครับ
ครับผม
แฟนคลับกั้งบอกให้ถอดกระดุมเพชรนี้ครับ
ว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว เข็มขัดเหรอครับ
อะไรครับ
เข็มขัดเนาะ
กระดุมกางเกงฮะหรือไม่กล้าครับ
ได้ครับ เพื่อทุกคนก็ทำได้ครับมา
แม่ เดี๋ยวนี้เร็วนะฮะ
แน่นอน
คือจริงๆเกือบเดือนที่ไม่ได้เจอกัน
ใช่แล้วพี่ฮั่นไปเที่ยวมาแล้วก็ไปทำงานมาด้วยสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีครับผมแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่านานๆทีมจะได้ร่วมเวทีเดียวกับน้องชายนะล่าสุดก็คอนเสิร์ต
Seven Wonders
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็วันนี้ถือว่าพวกเราขอบคุณอีกทีแล้วกันนะครับกับธนาคารออมสินนะครับผมก็ยังไงขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้เราสองคนได้มามอบความสุขให้ทุกคนที่นี่นะครับผมก็
อ่ะได้ครับ ครับผม
เอ่ออยากจะขอเสียงให้เขาอีกสักทีได้ไหมแต่ขอพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ได้ไหมครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ ให้เราได้อยู่ตรงนี้นะฮะขอบเป็นเกียรติมากๆกับ ออมสินออมสุขออมสนุกกับบัตรออมสินคุกกี้รัน
ถูกต้องครับ สุดยอด ไม่ใช่แค่พวกเราที่มีความสุขนะฮะเชื่อว่านะวันนี้ทุกคนนะที่นี่ก็มีความสุขใช่ไหมครับ เสียงไม่ดังเลยมีความสุขใช่ไหมครับ สุดยอดพี่
เอาอีกไหม เอาอีกเสียงแค่นี้เหรอ คือ คือมันยังไม่พออ่ะ
นิดนึงอ่ะ คือ ถ้าเสียงกรี๊ดแค่นี้ อาจจะได้แค่กั้งแต่ว่าวันนี้เรามาสองคนขอดังที่สุดในชีวิตได้ไหมครับมา
คือก่อนจะร้องเพลงนี้
ว่าไงครับ
แฟนแฟนขับกลั้งแฟนกลั้งกลั้ง
กัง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 
กลั้งกลั้งมาจากไหนพอดีไปอยู่ต่างประเทศมานานนะฮะนี่ก็ขอฟังนิดนึง
แม่ คือว่า
เอ่อ คือผมมีกฎอยู่ว่าเสียงดัง
ว่า ครับ
เต้นแรงเสียงเบาเต้นเบาตามเสียงถ้าอยากรู้ว่าเพลงอะไรเสียงกรี๊ดดังๆเดี๋ยวคุณจะเห็นท่าเต้นที่
Whoa, yes! We're back in the game! You know who is it? Come on! ยกมือขึ้นสูงสูง
One two three
Whoa, oh, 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 อย่าลืมนะครับกรี๊ดดังเต้นแรงครับว่า
<laughs>
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่า
วันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ ตอนที่ฉันคงไม่รอแล้ว
เพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้เธออาจจะไม่มีวันได้เจอแล้ว
ฟังอยู่อ่ะหรือฉันอาจจะ
ก็ยังไม่รู้แต่เธอชอบเธอเสียงกรี๊ดมีไหม
ออกมา
แค่นี้ก็คงได้เท่านั้นนะนะ มา
ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night
ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยว่า
เพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ จะไม่มีวันเจอ
เอาฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ยังไม่รู้ แต่จะทำได้
ดังอีกดังอีก
ดังได้ไหมเนี่ย ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
เดี๋ยวให้กั้งทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเสียงกรี๊ดเบาจะเป็นยังไง แล้วถ้าเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา
เออเพราะฉะนั้นนะฮะ บอกมาคืนนี้ คืนนี้คืนนี้ ยกมือขึ้นมา ตบมือกันไปไปไป
ขอเสียงดังๆให้คนบนเวทีหน่อยลูก
เอ้าอยากกี่ครั้งอะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอบคุณครับ หวังว่าทุกคนในวันนี้นะฮะจะมีความสุขกันนะครับ มีความสุขขอเสียงดังอีกรอบหนึงฮะ เสียดายมากๆที่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกั้งก็ดีใจมากๆเชื่อว่าพี่ฮั่นก็ดีใจมากๆเหมือนกัน
ครับผมยังไงมีโอกาสแล้วเจอกันอีกนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ